เคยใช้ยาแล้วได้ผลดีแต่ช่วงหลังมีอาการแพ้ยาพอเลิกใช้แล้วเนี่ยความรู้สึกเสียวเนี่ยมันลดลงน้องชายไม่ทำงานเลยแบบนี้ต้องแก้ไขอย่างไรดีคะ
ถ้าเกิดใช้ยาแล้วก็ยังมีปัญหาจะต้องไปพบแพทย์แล้วค่ะ ปัญหาของอวัยวะเพศชายไม่แข็งตัวเนี่ยปัญหาจากโรคจากยาจากวัย
ค่ะ
3 สิ่งนี้อาจจะกำเริบขึ้นมาทำให้การใช้ยาเนี่ยไม่ได้ผลนะคะ กลับไปพบแพทย์เลยค่ะ ไปตรวจสอบสุขภาพว่าทำไมสุขภาพเราแย่ลง
อืมอืม
ยานี่ก็มีหลายชนิดมากนะคะ ตัวหนึ่งไม่ได้ผลก็อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่น หรือยาฉีดยาอย่างอื่นนะคะ
<laughs>
หรือใช้วิธีอื่น เช่นใช้ปั๊มสุญญากาศอันนี้ก็คือมีทางเลือกหลายทาง
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่เราเคยใช้ยาแล้วได้ผล ต่อมาไม่ได้ผล ระวังสุขภาพพื้นฐานเราแย่ลง
สุขภาพพื้นฐานก็เรื่องการพักผ่อนการนอนหลับสุขภาพร่างกายต่างๆทั่วไปอย่างนั้นนะคะลองดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะตอนนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะไปพบคุณหมอเลยเอายาที่กินเนี่ยไปพบด้วยถ้าหากว่าคุณไปซื้อยามากินเองแต่ถ้าเป็นยาที่คุณหมอให้มาแล้วเนี่ยก็เอายานี่แหละแล้วไปพบคุณหมอท่านที่เคยให้ยากับเราเอาไว้นะคะ
ใช่ค่ะ
รักคืออะไร